มามามือนี่มา มือนี่สิมาต้มมาม่าเนาะต้มมาม่าสู้กิน เอานี่แหละเมนูง่ายๆ แบบว่า ต้มเองกินเองเนาะ ผู้ใดอยากกับป้าเด้อ นี่นี่เด้อ มันมีอย่างหลายดอก <coughs> มีกุ้งแล้วก็ไข่แค่นั้นแล้วก็ผัก ใส่ผักด้วยนะคะใส่ผัก มีแครอท มีหัวไชเท้าเอ้ยไม่ใช่หัวไชเท้า แรดดิชแล้วก็ไชโป๊เอ้ยไม่ใช่เขาเอ่ยมาอย่างเขาคือ หัวไชโป๊เนาะไม่ใช่ดิไม่ใช่หัวไชโป๊ดิเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขึ้นช่ายเขาเรียกว่าขึ้นช่าย อู้เห็นไอเห็นควันไหมคะทั้งควันทั้งไอ กุ้งลงแล้วได้บัดนี้
Una
กุ้งกุ้งกุ้งเอาผักกุ้งก็อยากลงไปน้ำมัน เอาไป อู้น้ำเดือดแล้วบับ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 แล้ว น้ำเดือดน้ำเดือด เอา อันนี้พริกพริกป่นบ้านเรานะคะ พริกป่นแล้วก็น้ำตาล มา มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากไป ไข่ยังไม่ลงนะคะไข่ อืมกลิ่นไหม มันจะแซ่บปะ ใส่หอมเข้าไปด้วยนะ หอม มาแล้วมาแล้วพี่น้องยืนกันเด้อยืนกันเด้อ แบบทำไปทำมามันเหมือนสุกี้น่ะ สุกี้มาม่าเนาะ ใส่น้ำจิ้มสุกี้ไปน้ำแม่เมื่อกี้น่ะ แซ่บแซ่บมามามาเสร็จแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ วันนี้จะมากินต้มมาม่าเนาะเมื่อกี้ก็ต้มเมื่อกี้ก็ต้มให้เบิ้งแล้วเนาะต้มต้มไปต้มมาไข่ไข่สุกี้แหมเอาสิล่ะกินตามมีตามเกิดเนาะใครมียังกินอันนั้นเนาะค่ะเนาะมาม่าบัดนี้อู้กินเบิดบ่ล่ะคือผู้เดียวแหมยันได้เอิญลูกชายหลานมากินน้ำอยู่บัดนี้มาม่าห่อเดียวนะคะ แต่ผักเป็นกระมัง กินเส้นนิดเดียวกินผักเยอะๆมันจะได้ไม่อ้วนเนาะเดี๋ยววันหลังจะมาทำแบบว่าคลิปกินอาหารคลีนนะคะ อาหารคลีนให้ดู เพราะว่ากินเยอะไป กินเยอะไปมันก็จะฉุนางก็ดีออกได้แบบนี้ <laughs> ยิ้มทีนี่คือแบบหน้าเต็มกล้องเลยอะไรประมาณเนี้ยเนาะแซ่บแซ่บอร่อยอร่อย มามาอืมกินกุ้งก่อนแซ่บแซ่บแบบว่านานๆกินทีเนาะมันก็แซ่บอยู่ด้วยล่ะ มาม่ามาม่าจีนไม่ใช่มาม่าไทยหรอกอืมอืมใครอยากมาเด้อ